สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบถึงสิบสามนะครับได้บอกถึงเรื่องว่าการกระทำดีเนื่องด้วยพระคุณในเมื่อวานที่ผ่านมาเราได้พูดถึงการรอดพ้นบาปเนื่องด้วยพระคุณ แน่นอนว่าเราไม่สามารถรอดพ้นบาปด้วยความดีของเราแต่เมื่อเรารอดพ้นบาปแล้วพระคัมภีร์ได้ข้อสิบถึงสิบสามได้กล่าวไว้ว่าพระเราทั้งหลายเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างเราขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริล่วงหน้าให้เรากระทำเหตุฉะนั้นท่านจงระลึกว่าเมื่อก่อนท่านเคยเป็นคนต่างชาติตามเนื้อหนังและพวกเข้าสุนัตซึ่งกระทำแก่เนื้อหนังด้วยมือเคยเรียกท่านว่าเป็นพวกที่มิได้เข้าสุนัตจงรำลึกว่าครั้งนั้นท่านทั้งหลายเป็นคนอยู่นอกพระคริสต์ขาดจากการเป็นพลเมืองอิสราเอลและไม่มีส่วนในบรรดาพันธสัญญาซึ่งทรงสัญญาไว้นั้นไม่มีที่หวังและอยู่ในโลกปราศจากพระเจ้าแต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกลได้เข้ามาใกล้โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องการกระทำดีเนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้าว่าสิ่งแรกครับเราถูกสร้างโดยพระคริสต์เพื่อจะประกอบการดีในพระคัมภีร์ตรงนี้จะสังเกตในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงสร้างคำว่าสร้างนั้นนายช่างต้องมีจุดประสงค์ในสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าสร้างเราไม่ใช่เพื่อเราแค่จะได้รอดพ้นจากบาปแต่เราจะกลายเป็นภาชนะของพระเจ้าที่จะนำพรไปยังคนจำนวนมากมายวันนี้ต้องเข้าใจนะครับพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราแค่รอดพ้นบาปแต่พระองค์ต้องการให้เรานั้นทำดีอยู่เสมอเป็นพรไปยังคนอื่นไม่ใช่ทำดีเพื่อจะรอดพ้นบาปนะครับแต่ทำดีเพราะพระเจ้าสร้างเรามาดีกลับมาสู่สภาพของพระเจ้าเพื่อจะกลายเป็นพระพรให้กับคนอื่นเป็นภาชนะแห่งพระพรต่อไปอันที่สองครับระลึกเสมอว่าเราเคยทำตามใจตนเองพระคัมภีร์บอกว่าข้อสิบเอ็ดท่านจงระลึกว่าใช้คำว่าระลึกข้อสิบสองก็ระลึกเหมือนกันระลึกว่าเมื่อก่อนเราเคยทำตามเนื้อหนังทำตามความต้องการของเราแล้วจึงถูกพวกที่เข้าสุนัตนั้นก็บอกว่าเราคือพวกนอกรีตนะฮะเนื่องจากว่าเราทำตามใจตัวเองเราถูกดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามเพราะว่าคนอื่นมองดูเราและเป็นแบบนั้นแต่ขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อก่อนเราเป็นยังไงสำหรับพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่สนพระทัยทั้งสิ้นเมื่อก่อนเราอาจจะอยู่นอกรีตไม่ได้เป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยไม่ได้เป็นพลเมืองของพระเยซูคริสต์แต่เราขอบคุณพระเจ้าครับเราระลึกถึงสิ่งเหล่านั้นเพื่อจะได้สรรเสริญพระองค์ยิ่งเราเข้าใจว่าเราเองนั้นไร้ค่ามากเท่าไหร่และพระคุณพระเจ้ามีมากเท่าไหร่เรายิ่งจะสรรเสริญพระเจ้ามากเท่านั้นประการที่สามครับการอยู่ใกล้พระคริสต์ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าข้อสิบสามบัดนี้ในพระเยซูท่านทั้งหลายเมื่อก่อนอยู่ไกลเดี๋ยวนี้เข้ามาใกล้โดยพระเยซูคริสต์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะเราอยู่ใกล้พระองค์มากขึ้นยิ่งอยู่ใกล้พระองค์มากขึ้นเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนเราเป็นคนต่างชาติอยู่ไกลพระองค์เดี๋ยวนี้เป็นพลเมืองของพระองค์เรามาอยู่ใกล้พระองค์และเมื่ออยู่ใกล้พระองค์สิ่งที่พระองค์ได้ทรงปรารถนาจะให้เราเป็นคือการเป็นภาชนะแห่งพระพรภาชนะที่ประกอบการดีก็จะเกิดยิ่งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆการเข้ามาใกล้โดยพระเยซูคริสต์โดยพระโลหิตของพระองค์จำได้ไหมครับสมัยก่อนปุโรหิตจะเข้าไป ในพระวิหารของพระเจ้า เขาจะต้องรับการชำระให้สะอาดโดยเจิมโดยโลหิตของสัตว์ที่เครื่องบูชาก็คือพระเยซูคริสต์หากไม่มีการเจิมด้วยโลหิต ก็ไม่สามารถจะปฏิบัติได้ เราเองพระเจ้าได้ทรงชำระเราโดยโลหิต เพื่อเราจะได้ทำอะไรครับ เป็นปุโรหิตของพระเจ้าเพื่อจะปฏิบัติพระองค์ แต่การปฏิบัติพระองค์นั้นไม่ใช่เพื่อตัวเอง ไม่ใช่ทำตามใจตัวเอง แต่เพื่อพระเจ้าเพื่อจะเป็นพรให้กับคนอื่น ดังนั้นเองวันนี้เราพูดถึงการทำดีเนื่องด้วยพระคุณพระเจ้าสามประการครับ หนึ่ง เราถูกสร้างมาโดยพระคริสต์เพื่อประกอบการดี อันที่สองระลึกเสมอว่าอดีตเราเคยทำตามใจตัวเอง ประการที่สาม การอยู่ใกล้กับพระคริสต์ชีวิตจึงมีการเปลี่ยนแปลง อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์เจ้า เนื่องด้วยพระคุณของพระองค์ข้าหลายจึงประกอบการดี และไม่ทำตามใจตัวเอง และได้รับการเปลี่ยนแปลงในพระคริสต์มากขึ้นและมากขึ้น ขอโปรดอวยพรข้าหลายจะมีชีวิตที่เป็นพรอยู่ตลอดเวลา เป็นภาชนะแห่งพระพรให้กับคนอื่น ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าพรครับ